ครับก็ต้องกราบขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณเคยทำนะครับ อันเรื่องผมไม่เคยทำนะครับในนี้ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ รูปแรกนะครับ เห็นประตูคนสองคนนะครับ คนหนึ่งกำลังโทรศัพท์ตอนแรกอีกคนหนึ่งจะไม่มานะครับ แล้วคนที่ยังไม่มาเนี่ยผมจะกาให้นะครับ โอเค ตอนนี้เพื่อนของมันกำลังคุยอะไรสักอย่างนะครับ ฮัลโหลเพื่อน อะไรเหรอ ตอนนี้อ่าเมืองขอนแก่นน้ำท่วมนะ อ้าว ทำไมน้ำท่วมดอ เออ มาคุยกัน เดือนน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวพ่อเขามา เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมอยู่กาก่อนนะครับ เฮ้ยลูกทำอะไร อ่า ผมไม่ได้ทำอะไรครับ อืม อันนี้คือ อ่า เดี๋ยวลูกคุยกับใคร แล้วคุยเรื่องอะไร ดื่มครับ อีลูกเบน มึงดื่มได้ไง อันนี้แดงไปครับ แดงไป พูดเล่นนะครับ พูดเล่น YouTube อย่า อย่านะครับ ไปเลยครับ อืม ไปต่อไปเลยครับ เออ พูดอะไรวะ เมื่อกี้พูดไม่ตรงประเด็นเลยนะครับ รูปนี้คืออะไร กูก็ไม่รู้ เฮ้ย ไม่ใช่ รูปนี้คือ เห็นแท่งสี่เหลี่ยมข้างบน เห็นคนแล้วก็เห็นคำว่าดื่ม อืม แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะครับ เนาะ ไปดูกันเลย อัน เออ ดื่ม เนี่ยนะครับ เห็นมันกำลังทำอะไร อยู่สักอย่างนะครับ เห็นคำว่าดื่มแล้วก็ไอ้สี่เหลี่ยมคนที่ผมพูดก่อนหน้านะครับ มาดูกันเลย รูปนี้คือมันดื่มผ้าเช็ดตัวนะครับ อืม ดื่มให้เบิดเลยเนาะ อ่า นะครับ มันดื่มอะไรนะครับ มันดื่มผ้าเช็ดตัวนะครับ อืม รูปนี้คือจะไปเรียนแล้วนะครับ คือมันบอกเพื่อนอีกคนหนึ่งว่ามาเอาให้ฉันหน่อยนะครับ และอะไรรู้ไหมครับ ก็เอามาจริงๆ แต่ว่าเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ เออ กวนตีนเนาะ ไอ้เพื่อนเวร รูปนี้อะไรครับ อืม เห็นคำว่ารถ มีคำว่าขา มีคนแล้วก็ดื่ม ดื่ม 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 ขี้ดื่ม ขี้ดื่มไหมเนี่ย นะครับ มันดูอะไรสำหรับนุกนี่น่าจะจับประเด็นได้นะครับ <laughs> คือมันขับรถมาร้านนะครับ แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คนบอกว่าอ่าคนร้านบอกว่าเปิดประตูไม่ได้ คนขับบอกว่าทำไมล่ะ <laughs> แล้วก็ล้วงกุญแจออกมา แล้วก็ตกใจเลยครับลืมกุญแจไว้ในรถเออ มาเดียวเกิน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ